สวัสดีครับวันนี้เรามีบ้านใหม่มานำเสนอขายนะครับ เป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านศิวลีติวานนท์นะครับ รหัสทรัพย์ แปดสองสอง นะฮะ ขายอยู่ราคา สี่ล้านสองนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นนายหน้าฟังข่าวดีตรงนี้เลยผู้ที่เป็นนายหน้า หรือผู้ที่แนะนำบ้านหลังนี้ได้มีค่าแนะนำให้ ส่วนที่ผู้ที่เป็นนายหน้ารับค่าคอมเต็ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกัน ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน เป็นไง น่าอยู่สงบร่มรื่น นะครับ หมู่บ้านสะอาดสะอ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวบ้านกัน นี้เราก็จะเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ มีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับ ตัวบ้าน ตรงนี้เหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆ มีความสว่าง มีม่าน มีอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการตกแต่งขยายต่อเติมอะไรเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะพาเดินดูรอบๆ ครัวหลังบ้านแล้วก็พาไปดูกันก่อนเลย ครัวก็มีการปิดแยก อันนี้ในบ้านนะฮะ อ่า พาชมบ้านกันก่อน ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะครับ อ่า เป็นไง เป็นไง บ้านสภาพไม่ได้ใช้งานหนักนะฮะ นี่ บรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะครับ ด้านข้างมีเนื้อที่เหลือให้ลมโฟลว์นะครับ แสงสว่างเข้าถึง ทุกส่วนของตัวบ้านนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้อง master bedroom กันก่อน ข้อเด่นของบ้านที่นี่ก็คืออยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ โรงเรียนพิทยาศึกษา เป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานนะครับ แล้วก็ปากซอยก็จะมีโรงเรียนอัมพรไพศาล โรงเรียนมัธยมชื่อดังก็จะมีสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี หอวังนนท์ โรงเรียนปากเกร็ด หรือว่าจะโรงเรียนนานาชาติก็มีอยู่ใกล้นะครับ โรงเรียนนานาชาติก็จะมีโรง เอ่อ ใกล้กับฮาโลก็มี หรือว่าจะไปเรียนที่ เอส บี อ่า อะไรนะ โรงเรียนของสิงคโปร์ เอส ไอ เอส บี นะครับ ก็ไปได้นะ เป็นไง เป็นไง บ้านน่าอยู่ไหม สามห้องนอน สองห้องน้ำ ตกแต่งไว้ประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูรอบๆบ้านกันก่อน อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ สามารถเข้าจากทางด้านข้างได้ด้วยนะฮะ เออ มีโรงจอดรถเรียบร้อย นะครับ มีด้านบ้านด้านข้าง เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เลยต้องการขายนะครับ นายหน้าท่านใดหรือ ผู้แนะนำท่านใดสนใจเอาไปทำการตลาดเอาไปทำได้เลย ไลน์เข้ามาขอ ข้อมูลได้เลยนะครับ นายหน้ารับค่าคอมเต็ม สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ